สวัสดีค่ะ วันนี้นานะคะก็มาเข้าครัวนะคะ แล้วก็วันนี้มีแขกรับเชิญนะคะก็คือ
ต้นน้ำนะคะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้นน้ำนะคะ วันนี้นะคะ ต้นน้ำก็จะมาช่วยแม่นาอบขนมเค้กค่ะ
ตัวนี้โอเค แล้วก็เขาบอกกรรมวิธีให้ทำยังไงน้องอ่านซิแปล
ก็ ให้ใส่ผงช็อกโกแลตเข้าไปแล้วก็ใส่น้ำมันเข้าไปค่ะ แล้วก็ค่อยๆคนด้านเดียว
โอเค
แล้วก็
คนไปด้านเดียว
ระหว่างคนก็ค่อยๆใส่นมเข้าไปค่ะ
อ๋อ แล้วคนตรงไหนคะ
เอิ่ม
งง
<laughs>
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะคะ เดี๋ยวแม่บอกต้นน้ำนะ แล้วแม่ช่วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะดูว่า คุณลูกค้าทำเองได้นะคะ คือถ้ามีเครื่องครัวรีนาแวร์เราสามารถอบขนมเค้กเองได้ ก็ถ้าน้องต้นน้ำทำได้นะคะ แล้วออกสำเร็จมาเป็นเค้กนะคะ วันนี้ใครก็ทำได้นะคะ มีเครื่องครัวรีนาแวร์อยู่ก็ไปหยิบมาทำได้เลย อันดับแรกที่เราจะต้องทำนะคะ ก็คือว่าเราต้องมีแป้งเค้กนะคะ ซึ่งคุณลูกค้าจะผสมเองก็ได้นะคะ หรือจะซื้อสำเร็จก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วนาจะบอกว่ามันง่าย จริงๆแล้วต้องมีคือ การจะอบขนมเค้กได้เราต้องมีเตาอบนะคะ หรือบางครั้งเราต้องมีไมโครเวฟอะไรก็ตามนะคะ แต่เรารีนาแวร์ไม่ต้องนะคะ รีนาแวร์มีภาชนะเข้าไปดูในครัวตัวเองนะคะ นิดนึงว่าเรามีรีนาแวร์อยู่หรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นของคุณแม่ นะคะ อาจจะเป็นของคุณแม่ที่ซื้อไว้หรือคุณยายนะคะ หรือว่าลูกค้าจะซื้อมานานแล้วลืมนะคะ
ทางที่ดีซื้อใหม่เถอะครับ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเป็นของคุณแม่คุณยายนะคะ เราซื้อใหม่นะคะ เราก็แป้งเค้กนะคะ เทลงไป แป้งเค้ก วันนี้จะทำเค้กช็อกโกแลตนะคะ เพราะว่าต้นน้ำชอบช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็เราจะต้องอะไรบ้างต้นน้ำอธิบายสิคะ มีอะไรบ้าง
จะมีน้ำมัน มีนมแล้วก็มีไข่ค่ะ ไข่หนึ่งฟอง
ตรงนี้ให้น้องต้นน้ำทำเลยละกัน อันนี้คือเราจะใช้ตัวนี้สำหรับตีเค้กนะคะ เพราะว่าเราไม่มีเครื่อง คือตรงเนี้ยไม่จำเป็นต้องซื้อเครื่อง ไม่ซื้อเครื่องตีก็ได้ แต่ถ้าคุณลูกค้ามีก็มาช่วยได้นะคะอันดับแรกน้องต้นน้ำใส่น้ำมัน
ใส่น้ำมันแล้วก็มีไข่
น้ำมันนี่คือเป็นน้ำมันพืชนะคะ เทน้ำมันลงมานะคะ เทลงโถนะจ๊ะ โอเค เทให้หมดเลย น้ำมันก็คือตามสัดส่วนตามนี้เลยนะคะ ส่วนตามข้างกล่องได้เลย
แล้วก็ไข่
แล้วก็ไข่นะคะ อันดับที่2ก็เป็นไข่นะคะ เทไข่1ฟองนะคะ ลงไปในนี้เลยนะคะ
ไข่ใกล้แตกแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ระหว่างที่แม่คนก็ค่อยๆเทนมเข้าไป
สรุปแม่ทำ ไม่ใช่น้องทำ <laughs> อ้าวให้น้องทำนะคะ น้องจับตรงนี้ไว้ค่ะ
คนด้านเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ คนทางด้านเดียวนะคะ โอเค แล้วระหว่างนี้นะคะ น้องคนไปเรื่อยๆนะคะ แม่จะค่อยๆเทนมเข้าไปนะคะ ทีละหน่อยนะคะ น้องก็ ตีให้แรง ให้มีแรงนิดนึงนะคะ แรงหายไปไหนหมด
ปวดแขน
ระหว่างนี้เป็นกำลังใจให้น้องต้นน้ำได้นะคะ ก็คือทุกท่านนะคะ ช่วยกันแชร์หน่อยนะคะ ช่วยกันแชร์หน่อยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะ โอเค
1 ชั่วโมงผ่านไป ไวเหมือนโกหก
หนึ่งชั่วโมงผ่านไปต้นน้ำยังตีเค้ก
ไม่ใช่1 ชั่วโมงผ่านไปมันคือ3 ปีต่างหากแล้ว
3 ปีผ่านไปใช่ไหม โอเค อ่ะข้างๆน้องต้นน้ำก็ นะน้องต้นน้ำก็คือตีข้างๆเดี๋ยวข้างๆน้องต้นน้ำทำได้ไหมเนี่ย <laughs> นะคะ เด็กตัวเล็กมากนะคะ
แขน
คุณแม่ช่วยตี
แม่ช่วยนะคะ นะคะ เดี๋ยวให้น้องต้นน้ำเขาเป็นคน เขาเรียกว่าทาอ่ะน้องต้นน้ำทาให้ทั่วทั้งก้นหม้อแล้วก็ไม่ใช่ก้นหม้อด้านในแล้วก็ขอบๆนะคะ น้องจะเทลงไปนะคะ เทช็อกโกแลตลงไป เทตรงกลาง เทจากตรงกลางเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ทีนี้ปิดฝาเลย ฟังก์ชันพิเศษของตัวนี้ค่ะ เขาจะมีฟังก์ชันล็อกนะคะ ซึ่งฟังก์ชันล็อกตัวนี้เหมาะมากในการอบขนมเค้กนะคะ ใช้ฟังก์ชันล็อกได้เลยนะคะ วางลงไปเลยปุ๊บ ปิดแล้ว
เห็นเงาด้วย
แล้วก็เวลาใช้เวลานะใช้แค่ นาตั้ง 20 ไปก่อนนะคะแต่นาเดาว่า 15 นาทีก็ใช้ได้แล้วนะคะ มาที่ timer เลยค่ะ เดี๋ยวนะ timer 15 นาทีเนาะ แค่นี้เองใช้ไฟต่ำมากๆนะคะ ใช้ไฟแค่เบอร์ 3 หรือถ้าเป็นเตาแก๊สก็คืออ่อนมากเลยนะคะ ใช้เวลาแค่ประมาณ 15-20 นาที เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 15 สุกไหม
ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะมาเปิดภาชนะรีนาแวร์กันนะคะ
โอเค ตอนนี้เค้กต้นน้ำเสร็จแล้วนะคะ ระวังหน้านะคะ 1 2
โอ้
ว้าว เค้กฝีมือน้องต้นน้ำเสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ
สวยมากเลย
ชิฟฟ่อนเค้กนะคะ
ไหนดูหน้าคนทำหน่อยสิ
โอเคค่ะ น้องต้นน้ำก็ทำขนมเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องต้นน้ำก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ